Everybody say good morning, teacher. Good morning, teacher.
Good morning ค่ะ How are you today?
I am happy and you?
อ่า I am okay นะคะ What day is today?
Today is Monday.
Or student uh, or student spell Monday.
M O N D A Y.
Okay, what is the date? วันที่เท่าไหร่คะวันนี้
Twenty eight.
ยี่สิบเท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด ภาษาอังกฤษพูดว่า
Twenty eight.
twenty-eight โอเค Today เราจะเรียน subject ไทยนะคะ Topic ในหัวข้อเรื่อง การอ่านวันเดือนปีแบบไทย อ่ะ หลายคนสงสัยไหมว่าการอ่านวันเดือนปีแบบไทยคืออะไร แล้วมันแตกต่างจากปัจจุบันที่หนูอ่านอย่างไรใช่ไหมคะ หนูเคยท่องวันทั้งเจ็ดไหมคะ ตอนที่หนูอยู่ kindergarten ตอนอยู่อนุบาล เคยได้ท่องไหมคะ หนึ่งวันอาทิตย์สี อ่า เพราะฉะนั้นให้ทุกคนท่องพร้อมกัน อ่าเริ่มค่ะ one two three หนึ่งวันอาทิตย์สี
แดง
สอง
วันอาทิตย์
สาม
วันอังคารสีชมพู
สี่
วันพุธสีเขียวห้าวันพฤหัสบดีสีส้มหกวันศุกร์สีฟ้าเจ็ดวันเสาร์สีม่วง
อ่ะโอเค ถ้าเกิดว่าเรานับแบบนี้ เขาเรียกว่าเรานับแบบไทย เพราะว่าเมื่อกี้เราเริ่มวันที่หนึ่งคือวันอะไรคะลูก Sunday วันอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดว่านับในรูปแบบของสากล สากลคือคนทั่วโลกเขานับกัน เขาจะเริ่มสตาร์ทที่ Monday ถ้าแบบไทยเริ่มสตาร์ทที่อะไรคะ วันอาทิตย์ Sunday แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสากลจะเริ่มสตาร์ทที่ Monday แล้ว finish สุดท้ายจบที่อะไรคะ Sunday ถ้าเป็นแบบสากลเขาจะเริ่มทำงานในวันจันทร์ใช่ไหมคะ และสิ้นสุดในวันอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดนับแบบไทยของเรา ในแบบไทยเราจะเริ่มที่วันอาทิตย์ แล้วไปจบที่วันเสาร์ เพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องไปกังวลว่าอ้าวทำไมคนนี้เขานับถูกคนนี้นับผิด คนนี้ทำไมนับไม่เหมือนหนู เพราะว่ามีนับอยู่กี่แบบคะสองแบบนั่นเอง ต่อมา teacher อยากจะถาม student ว่า ปฏิทิน ใครไม่รู้จักปฏิทิน calendar รู้จักไหมคะ ปฏิทินมีความสำคัญไหมคะ
มี
มี ปฏิทินทำให้หนูทราบอะไรคะลูก
วันเดือนปี
วันที่วันเดือนปีต่างๆ ใช่หรือไม่ เพราะว่าในหนึ่งวันเราก็ไม่รู้ว่าในแต่ละวันทำอะไรบ้างใช่ไหมคะ แล้วแต่อ่าเราอาจจะมี plan tomorrow วันที่เท่าไหร่เราก็จะไปทำโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะ อาจจะเป็นวันหยุดนี้weekend นี้เราจะไปไหนบ้าง เราก็จะได้วางแผนถูก ซึ่งเรายึดจากปฏิทินใช่หรือไม่ ดังนั้น teacher อยากจะถามหนูอีกหนึ่งอย่างว่า หนูเคยได้ยินผู้ปกครองนับไหมคะ เดือนอ้ายเดือนยี่ เคยได้ยินไหมลูก เคยได้ยินไหมคะ ไม่เคยอ่ะบางคนไม่เคย บางคนเคยไหมลูก เคย การนับแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่านับแบบ แบบไทยของเรานั่นแหละค่ะ แต่ในปัจจุบันที่หนูนับ หนูนับเป็นเดือนหนึ่งเดือนสองสามสี่ห้าไปแบบนี้ใช่หรือไม่ แบบนี้คือการนับแบบสากล แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบของไทยเราแบบของโบราณจะเริ่มต้นด้วยเดือนอะไรคะ เดือนอ้าย เดือนยี่ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าใช่ไหมคะ ซึ่งจะแตกต่างกันตรงต้นต้น เพราะฉะนั้น วันนี้ที่เราจะเรียน เราจะเรียนเรื่องของการนับวันเดือนปีแบบไทย ซึ่งเขาก็บอกอยู่แล้วว่าแบบไทยใช่ไหมคะ ถ้าแบบไทยก็คือเป็นเอกลักษณ์ของไทย ของประเทศอะไร
ไทย
อ่าก็เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเราก็มีแค่ประเทศไทยเราที่ทำและนับแบบนี้ใช่หรือไม่ ดังนั้นวันนี้นะคะให้ all student open your book page อะไรคะ what page fifteen อ่าคนที่อยู่ทางบ้านนะคะ เปิดไปหน้าที่ สิบห้า ในหนังสือหลักภาษา เห็นยังคะ เปิดหรือยัง หน้าที่ สิบห้า ในหลักภาษา ตรงนี้เราเห็นเลย เริ่มแรกโผล่ขึ้นมาเลย เป็นเรื่องของอะไรคะลูก วัน ใช่ไหมคะ ในหนังสือให้ทุกคนนะคะ look at your book ดูในหนังสือของตัวเอง ในหนังสือเขาจะเริ่มสตาร์ทที่วันอะไรคะลูก
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์สี
แดง
แล้วหนูเห็น number ไหมคะ จะมีตัวเลขใส่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหมายเลขหนึ่ง number one แทนด้วยวัน วันอะไรคะ หมายเลขหนึ่ง อันนี้เราพูดถึงเรื่องวันใช่ไหมคะ day วัน หมายเลขหนึ่งของเรา อยู่ตรงวันอะไรคะลูก
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์สีแดง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ เวลาที่เราจะไปเขียน เราจะไม่เขียนว่าเป็นวันอาทิตย์ แต่เราจะใส่ตัวเลขไป you understand เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า teacher ใส่เลขหนึ่ง number one ให้ all student รู้ไว้เลยว่ามันคือวันอาทิตย์ ถ้าเป็น number two วัน
วันจันทร์
Number three.
อังคาร
Number four.
วันพุธ
Five.
วันพฤหัส
Six.
วันศุกร์
And seven.
วันเสาร์
วันเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าวันแต่ละวันแทนด้วยตัวเลขอะไร ถ้าสมมุติว่า teacher เกิดวันศุกร์ teacher จะต้องแทนด้วยเลขอะไรคะ
เลขหก
เลขหก เพราะว่าเลขหกเป็นสัญลักษณ์ของวันศุกร์ โอเค ต่อมาในรูปของเดือน เดือนของเรามีอยู่ทั้งหมดกี่เดือนคะ
สอง
The boy เดือนมีอยู่ทั้งหมดกี่เดือน
สอง
สิบสอง เดือน ซึ่งเป็นทั้งสากลและแบบไทยก็คือมี สิบสอง เดือนเท่ากันใช่หรือไม่
ใช่
อ่ะ หนูดูตามหนังสือ เดือนหนึ่ง ถ้าเป็นการนับแบบไทย เดือนที่หนึ่งเรียกว่าเดือน อ่ะ louder ค่ะ เดือนที่หนึ่งเรียกว่าเดือน
ห้า
เดือนที่สอง
เดือนสี่
เดือนที่สาม
เดือน
เดือนที่สี่
เดือนสี่
เดือนที่ห้า
เดือนห้า
เดือนที่หก
เดือนหก
เจ็ด
เดือนเจ็ด
แปด
เดือนแปด
สิบสอง
เดือนสิบสอง
เริ่มแตกต่างแค่เฉพาะสองเดือนแรก ซึ่งสองเดือนแรกจะมีชื่อเฉพาะ ถ้าหมายเลขหนึ่งให้เราอ่านว่าเดือน I หมายเลขสองให้เราอ่านว่าเดือน
ยี่
ยี่ เพราะฉะนั้นหมายเลขแต่ละตัวนอกนั้นตรงตามที่เราเข้าใจไหมคะ ตรงตามปัจจุบันที่เราอ่านไหม
ตรง
ตรง เพราะว่าเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดก็คือเดือนตามปกติใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดือนอ้ายคำว่าเดือนอ้าย ถ้าเราพูดแบบสากลของเราคือเดือนอะไรคะ เดือนแรกเลย
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งคือเดือน มกราคมใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเดือนยี่ เดือนยี่คือเดือนอะไรในสากลคะ
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ teacher เกิดวันศุกร์เดือนเมษายน วันศุกร์ teacher ใส่เป็นตัวเลขอะไรคะ
หก
เลขหก แล้วจากนั้นเดือนเมษายน teacher แทนด้วยเลข
สี่
สี่ เพราะว่าเมษาคือเดือนที่สี่ you understand?
เย้
ต่อมาเมื่อเรารู้จักวันรู้จักเดือน จากนั้นเราก็ต้องมารู้จักปี ซึ่งปีตัวนี้ไม่ใช่ปีพศหรือปีคศใดๆทั้งสิ้น
ปีนักษัตร
ใช่ แต่ปีตัวนี้หนูดูตามรูปภาพในหนังสือของหนูเลยนะคะ ปีตัวนี้จะเป็นปีนักษัตร ปีนักษัตรคือการนับแบบไทย การอ่านวันเดือนปีแบบไทยใช่ไหมคะ ปีนักษัตรจะมีอยู่ทั้งหมดกี่ปี
มีน้ำสัตว์
ปีนักษัตรมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ปี ซึ่งในวงเล็บเห็นไหมคะ เขาบอกว่าถ้าครบทั้ง สิบสอง ปีแล้ว เขาจะเรียกว่าหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้น หนูอายุของตัวเองตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ อ่ะ สิบเอ็ด สิบสอง เพราะฉะนั้นตอนนี้อายุของหนูก็จะครบหนึ่งรอบพอดี ก็คือผ่านมาแล้ว สิบสอง ปีก็คือหนึ่งรอบ ก็คือเราจะมาเจอกับวันเกิดของเราอีกครั้งหนึ่ง ปีเกิดอีกครั้งหนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าปีนักษัตรของไทยเรานั้น ปีแรกขึ้นต้นด้วยปีอะไรคะลูก ปีชวด ปีชวดคือปี
หนู
หนูชวดหนู ฉลู
วัว
วัว ขาน
เสือ
เสือ เถาะ
กระต่าย
กระต่าย มะโรง
งูใหญ่
งูใหญ่หรือบางคนเขาเรียกว่ามะโรงคือพญานาคก็ได้ใช่ไหมคะ ต่อมามะเสง
งูเล็ก
งูเล็ก มะเมีย
ม้า
ม้า มะแม่
แพะ
แพะ ปีวอก
ลิง
ลิง ระกา
ไก่
จอ
หมา
กุล
หมู
อ่ะ เพราะฉะนั้นหนูเกิดปีอะไรคะ
ปีเสือ
ปี
ขาว
ขาน ถ้าเกิดว่า teacher ถามว่าเราเกิดปีอะไรให้นับแบบไทย หนูก็ต้องตอบว่าเกิดปีขาน
ปีฉลู
เพราะฉะนั้นเวลาเขียนนะคะ เดี๋ยว teacher จะให้เราไปฝึกเขียน แต่ก่อนอื่น teacher จะยกตัวอย่างให้เราดู แล้วให้ทุกคนอ่านมาพร้อมๆกันนะคะ ก็คือ
ปีหนูปีหางปีอะไรสำคัญแล้ว
อ่านี่คือตัวอย่างทุกคนดูตัวอย่างบนกระดานนะคะ ทางบ้านเห็นไหมคะ ในบนกระดานที่ช่วยเขียนมีเลขอะไรบ้างคะลูก เลขห้า สิบสอง สิบห้า
ปีเจ็ด
การเขียนแบบนี้ค่ะลูก เขาเรียกว่าการเขียนวันเดือนปีแบบไทย ส่วนมากคนที่เขียนแบบนี้คือใคร จะเป็นเกี่ยวกับนักโหราศาสตร์ นักดูดวง หรือไม่ก็จะเป็นพระสงฆ์ใช่ไหมคะ เขาจะใช้ในการเขียนแบบนี้ อย่างเช่นเราไปดูดวงแบบนี้ เขาก็จะเขียนวันเดือนปีแบบนี้ อ่ะเรามาดูพร้อมกัน เลขห้าตัวแรก เลขห้าที่อยู่ข้างหน้าสุดตัวแรกเลย หนูคิดว่าแทนด้วยอะไรคะ
วัน
วันอ่ะ very good เพื่อนบอกว่าเลขห้าตัวนี้นะคะ แทนด้วยวัน ต่อมาเลขที่สิบสองเนี้ย
เดือนเดือนเดือน
แทนด้วย เดือนนะหลายคนเข้าใจแล้วใช่ ไหม วัน เดือน ส่วนข้างล่างเป็น ข้างล่างลูก ข้างล่าง อ่ะ teacher ก็เขียนบอกอยู่ว่าข้างล่างคือปีเถาะแสดงว่าในส่วนข้างล่างคือส่วนของปี วัน เดือน
ปีเกิด
ปี อ่ะ ส่วนเลขที่เลขสิบห้าเนี่ย เลขสิบห้าที่อยู่ข้างบนคือ แรมข้างขึ้นข้างแรมใช่ไหมคะ บางคนบอกว่าข้างขึ้น บางคนบอกข้างแรม ถ้าเขาไม่กำหนดมาเราก็สามารถอ่านได้ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ เขาก็จะมีจุดบอกว่าข้างขึ้นจะอยู่จุดไหน ข้างแรมจะอยู่จุดไหนใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ตัวเลขกลุ่มเนี้ยอยู่ด้านบน ถ้าอยู่ด้านบนให้เราอ่านว่าข้างอะไรคะลูก ข้างขึ้นก็มันอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ ตรงนี้เรียกว่าข้างขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยู่ด้านล่าง
ข้างแรม
ถ้าเขามาอยู่ตรงจุดนี้เรียกว่าข้างแรม เพราะฉะนั้นการเขียนปี บางคนเขาอาจจะไม่เขียนปีอยู่ข้างล่างก็ได้ บางคนอาจจะเขียนปีไปต่อท้ายตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้
ได้ไม่เป็นไรอ่ะเพราะฉะนั้นหนูลองอ่านพร้อมกันให้ teacher ฟังสิคะ
วัน
วันอะไร เลขห้าวันอะไร
วัน
วันอะไรลูก หนูดูตามตารางเราไปได้เลยค่ะ
วันอาทิตย์วัน
วันอะไรคะเลขห้า
วันพฤหัส
อ่าวันพฤหัสบดีเดือน
สอง
สิบสองคือเดือน เดือน
ธันวา
อ่าอ่านเต็มเลยค่ะ วันพฤหัสบดี เดือน
ธันวาคม
ขึ้น สิบห้าค่ำปี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านอันดับแรกเลยให้อ่านวัน อันดับสองให้อ่าน เดือน อันดับสามให้อ่าน ข้างขึ้นหรือข้างแรม ส่วนอันดับสุดท้ายให้อ่าน ปี You understand? Are you sure? อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้teacher ให้หนูศึกษานะคะ ในหน้าที่ สิบห้า ในหน้าที่ สิบหก ให้เวลา two minutes ในการศึกษา เดี๋ยว teacher จะ have worksheet และให้เราทำมา แต่ก่อนอื่นตอนนี้เลยทางบ้านก็เขียนเหมือนกันนะคะ ให้ทุกคนเขียนวันเดือนปีเกิดของตัวเองแบบไทย เขียนลงในกระดาษเลยค่ะ
ผมจำไม่ได้
ทางบ้านใครที่เขียนเสร็จแล้วหนูชูกระดาษขึ้นมาให้ teacher ดู ตัวเองเกิดวันที่เท่าไหร่เขียนลงมาอ่ะ teacher จะ example ให้ดูนะคะของ teacher teacher เกิดวันที่สามเดือนสี่อ่ะสมมติของ teacher เป็นขึ้นสิบห้าค่ำปีวอกอ่ะนี่คือการเขียนวันเดือนปีเกิดของ teacher อ่ะจากนั้นให้ทุกคนลงมือเขียนแล้วทำค่ะเดี๋ยว teacher จะให้อ่านของเพื่อน ว่าที่ teacher จับขึ้นมาได้นี้เพื่อนเขาเกิดวันไหนเดือนอะไรปีอะไร
ได้ได้หมด
อ่ะใครยังเขียนไม่เสร็จ
ดูครับ
ทางบ้านถ้าเขียนเสร็จแล้ว หนูชูกระดาษขึ้นมาให้ teacher ดูนะคะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
วันที่นะครับ ใช่ไหมเขียนกราฟิก
เขียนเลยค่ะ หนูอาจจะเขียนตรงนี้ลงไปในสมุดของตัวเองก็ได้ส่วนทางบ้าน ถ้าสมุดภาษาไทยอยู่กับ teacher ให้หนูเขียนลงในสมุดเปล่านะคะจะได้ไม่ต้องไปขึ้นเล่มใหม่สมุดเปล่าที่ teacher แจกไปวันนั้นสามารถเอามาใช้ได้เลย ซึ่งในตอนนี้ teacher ยังไม่ได้ให้เราทำ worksheet ต่างๆใช่ไหมคะแต่ teacher ให้หนูเขียนวันเดือนปีเกิดของตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นทางบ้านรีบเขียนวันเดือนปีเกิดของตัวเองแล้วส่งให้ teacher ดูค่ะ
เราเกิดวันพุธ
ส่วนเรื่องของใบงานเดี๋ยว teacher จะอธิบายว่าในใบงานนั้นเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วเรามีงานอะไรบ้างที่เราจะต้องทำ
เดือนอะไรวะ
อ่ะอย่างสมมุติของออมสินออมสินเกิดวันอะไรคะ วัน
วันพุธ
วันพุธอ่ะถ้าออมสินบอกว่าออมสินเกิดวันพุธออมสินทำยังไงคะลูก วันพุธอ่ะออมสินไปดูซิวันพุธของออมสินอยู่ในเลขอะไร เลขสี่อ่ะออมสินก็ใส่เลขสี่ไปเลยใช่ไหมคะ ใส่เลขสี่ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าตัวเองเกิดข้างขึ้นหรือข้างแรม teacher ให้ทุกคนใส่ไปเลยค่ะว่าเป็นเกิดข้างขึ้นสิบห้าเหมือนกันเลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไป worry ใดๆทั้งสิ้นเขียนวันเดือนปีของตัวเองออกมา
teacher ผมจำเดือน
เขียนค่ะอันนี้ต้องเขียน
ผมจำเดือนผมไม่ได้
เอาออมสินเกิดเดือนอะไรล่ะคะ
จำไม่ได้
วันเดือนปีเกิดของตัวเอง
เดือนจำไม่ได้
เกิดเดือนอะไรลูก
เดือนที่สอง
อ่ะสมมติ teacher ให้ออมสินเกิดมิถุนา อ่ะออมสินลองไปดูสิลูกมิถุนาเราจะต้องใส่เลขอะไร
มืดหมดมืดหมดมืดหมด
ซึ่งในตารางของเราทุกคนทางบ้านก็เขียนไปพร้อมกับ teacher เลยนะคะ อ่ะเราดู สมมุติว่าออมสินเกิดมิถุนา มิถุนาตรงกับเดือนเดือนที่เท่าไหร่ลูก
ที่สามครับ
มิถุนาเอาออมสินลองท่องสิหนึ่งมกรา
หนึ่งมกราสอง
สองกุมภาสาม มีนาสี่เมษาห้าพฤษภาหกมิถุนาเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ teacher บอกว่าให้ออมสินเกิดเดือนที่ หกออมสินก็เขียนแล้วก็ใส่เลข หกส่วนข้างขึ้นข้างแรมถ้าใครจำไม่ได้ไม่เป็นไรให้ทุกคนใส่เหมือนกันเลยคือ ข้าง
ขึ้น
ขึ้นก็เป็นขึ้นสิบห้าค่ำ
เสร็จแล้ว
อ่ะ ต่อมาปีออมสินเกิดปีอะไรคะ
ปีขอ
ปีอะไรลูก
ปีเสือ
ปีเสือปีเสือตรงกับปีอะไรหนูลองไปดูในภาพสิคะ
ขาว
ปีขานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นออมสินก็ใส่ไปเลยใส่ตรงนี้ว่าเป็นปี ขาน เนี่ยเพราะฉะนั้นวันเกิดของออมสินก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เย้
ใครยังไม่เสร็จใคร no finish อ่ะทางบ้านเปิดกล้องแล้วส่งงาน teacher ค่ะ
ปีขาน พี่เจ้าเปิดทีวีสีจะได้มองเห็น
ถ้าไม่มีใครส่ง teacher จะไปต่อนะคะแล้ว teacher ไม่เช็คให้นะ
ใช้เวลายี่สิบนาที
เพราะว่าเราเรียนแล้วเราทำไปพร้อมกับเพื่อนเลยนะคะ ทางบ้าน Are you finished เวลาเปิดไมค์เปิดไมค์ได้นะคะ หรือใครไม่โชว์สามารถถ่ายภาพแล้วลงในกลุ่มไลน์ได้เลยค่ะ
พี่เจ้าตอนนี้มีคนดูไหมครับ
ต่อมา teacher จะ have worksheet นะคะ worksheet คือใบงาน ในใบงานเขาให้เราทำอะไรคนที่อยู่ทางบ้านหนูสามารถเปิดภาพที่ teacher ส่งไปให้ได้เลยนะคะ ส่วนพวกเราอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบงานนั้นให้ทำอะไรบ้าง
เริ่มไหมครับเมื่อเป็นวันที่เก้าแล้วครับ
สมมุติว่าเป็นวันที่เก้า เราไม่มีวันที่ลูกอันนี้จะเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์
จะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์คือจะมีอยู่แค่กี่เลขคะลูก มีอยู่แค่เจ็ดเลขเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่วันที่นะลูกนะหนูดูวันค่ะลูกว่าหนูเกิดวันที่เท่าเอ้ยเกิดวันอะไรเนาะแล้วหนูก็เอาตัวเลขที่ในตารางเขาให้อะค่ะลูกหนูก็เอาไปใส่แทนอย่างออมสินเขาบอกว่าเขาเกิดวันพุธเขาก็เป็นเลขสี่อย่างเงี้ยอ่ะหนูก็ลองดูของตัวเอง ถ้าเสร็จแล้วหนูถ่ายรูปส่งให้ teacher ด้วยนะคะ แล้วเขียนชื่อตัวเอง teacher จะได้เช็คให้ ต่อมาเรามาดูใบงาน ในใบงานเขาจะให้เราอ่านวันเดือนปีแบบไทย คนที่อยู่ทางบ้านนะคะ หนูสามารถไปเปิดดูในโทรศัพท์หนูได้เลย แล้วก็ทำไม่จำเป็นต้องวาดภาพก็ได้นะคะ หรือถ้าใครสนใจใครอยากวาดก็วาดได้ teacher ไม่ได้ห้ามนะลูกนะ อ่ะเรามาดูในการอ่าน teacher จะยกตัวอย่างให้หนึ่งตัวอย่าง เรามาดูพร้อมกันก่อนในใบงานของเรา จะมีอะไรคะ มีวัน มีเดือน ส่วนรูปที่เป็นสัตว์นั้นคือปีนักษัตร เพราะฉะนั้นเรามาดูพร้อมกันในภาพแรก ในภาพแรกอ่ะสมมุติ teacher จะยกตัวอย่างภาพไหนดี อ่ะภาพม้าโอเค เราก็มาดูค่ะ ในการเขียน เขาให้วันอะไรมา นี่หนูดูลูกศรดูเส้น วันอาทิตย์เดือนหนึ่งปี ปีอะไรคะ ปีม้าปีอะไรคะ
มะเมีย
ปีมะเมีย เพราะฉะนั้นนี่คือข้อที่หนึ่ง ตัวเลขที่หนูเห็นคือเป็นข้อ ตรงไหนที่ไม่มีเส้นเชื่อมโยง หนูจะต้องไปอ่านไหมลูก ไม่ เพราะฉะนั้นข้อที่สองวันอะไรคะ วันอังคารเดือน ปี เออ ปีกุลง่ายหรือยาก ง่าย เพราะฉะนั้นให้ทุกคนนะคะ ลงมือทำมีอยู่ทั้งหมดกี่ข้อลูก ห้าข้อ อยากวาดรูปไหม ต้องเขียนไหม หนูเขียนแค่ว่า ใบงานใช่ไหมคะ เขียนใบงาน เขียนชื่อ แล้วจากนั้นเขียนคำชี้แจง จากนั้นหนูก็มาเขียนตอบเลยค่ะว่าข้อที่หนึ่งตอบอะไร สองตอบอะไร โอเคไหมคะทางบ้านก็ทำไปพร้อมๆกับเพื่อนเลยนะคะ คนไหนที่ทำเสร็จแล้ว หนูสามารถถ่ายภาพแล้วส่งมาให้ teacher ในกลุ่มไลน์ได้ โอเคไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้งานที่ teacher สั่งตอนนี้ก็คือจะมี worksheet ตัวนี้ หนูสามารถเปิดแล้วทำไปได้เลย ทำลงในสมุดนะคะ ทำลงในสมุดเสร็จแล้ว การบ้าน homework อีกหนึ่งชิ้น ให้ all student นะคะ วาดปีนักษัตร ปีนักษัตรของเราเราบอกแล้วเมื่อกี้มีทั้งหมดกี่ปีคะ สิบสอง ปี เพราะฉะนั้นหนูก็แล้วแต่หนูจะออกแบบบางคนอาจจะออกแบบเป็นเหมือนที่เธอส่งให้นะคะ มันจะเป็นภาพวงกลม แล้วหนูก็ตีออกมาได้ทั้งหมดกี่ช่องลูก สิบสอง ช่อง แล้วก็วาดรูปสัตว์ใส่ลงไป แล้วเขียนปีโอเคไหมคะ หรือบางคนบอกว่าทำวงกลมแล้วหนูยุ่งยากค่ะ หนูทำยาก หนูทำเป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบในหนังสือหนูได้ไหมคะ ได้อะเพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนลงมือทำโอเคนะคะ ทางบ้านทำเสร็จแล้วส่ง teacher you understand ถ้าคนไหนเข้าใจกดหนึ่งค่ะ ถ้าใครไม่กดหนึ่งมาแสดงว่ายังไม่เข้าใจ เดี๋ยว teacher จะให้เรียนใหม่ ถ้าเข้าใจแล้วกดเลขหนึ่งมา
มีแต่คนสอง
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว teacher จะปล่อยให้หนูทำตัวนี้นะคะ
เข้าใจกดหนึ่งไม่เข้าใจกดสองค่ะ
อ่าเข้าใจกดหนึ่งแล้วก็อย่าลืมส่งงานนะคะ งาน teacher จะเช็คให้วันต่อวัน ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่ส่งงานชิ้นไหน หนูก็จะไม่มีคะแนนในชิ้นนั้นโอเคไหมคะ You understand? ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่โรงเรียนหรือคนที่อยู่ที่บ้าน จะต้องมีงานส่งโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ teacher ก็จะปล่อยให้หนูทำงานในส่วนของที่ใบงานที่ teacher ให้ไปและ homework เจอกันใหม่ tomorrow นะคะ Thank you ค่ะ student.
Thank you, teacher.